เพื่อให้พวกเขามีน้ำใช้ เมื่อพญาศรีสุทโธนาคอ่านจดหมายของลูกสาวแล้ว ท่านร้องไห้ ท่านพยายามห้ามลูกสาว แต่เมื่อเห็นความมุ่งมั่นในดวงตาของนางสิบสองนาคี ท่านก็รู้ว่าไม่อาจหยุดยั้งได้ ลูกของพ่อ เจ้าเป็นนาคาราชินีที่มีจิตใจสูงส่งที่สุด พ่อภูมิใจในตัวเจ้า แต่เศร้าใจที่จะต้องสูญเสียลูกไป ในยามเช้าของวันถัดมา นางสิบสองนาคีขึ้นมาบนผิวแผ่นดิน ณ ทุ่งโล่งกลางแดดแรง เธอกราบไหว้ในทิศทั้งสี่ แล้วสวดอธิษฐานด้วยใจที่บริสุทธิ์ ขอให้การเสียสละของข้าพเจ้า เป็นประโยชน์แก่สรรพสัตว์ ขอให้ฝนตกตามฤดูกาล ขอให้แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ ขอให้มนุษย์ได้เรียนรู้ที่จะรักและดูแลธรรมชาติ ทันใดนั้น กายของเธอก็เปล่งแสงทองอร่าม ค่อยๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า แปลงเป็นเมฆขาวที่สวยงาม ฟ้าเริ่มมีเสียงร้อง เมฆรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว และฝนเริ่มหยดลงมา หยดแรก แล้วหยดที่สอง จนกลายเป็นสายฝน